รู้ไหมการตีแบดเนี่ยปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ฟอร์มการเล่นของเรา แต่อยู่ที่รองเท้าต่างหากการมีรองเท้าสเปคดีๆ และที่สำคัญดีไซน์และสีสวยเนี่ยทำให้เรามีชัยไปกว่าครึ่ง ซึ่งทุกอย่างที่บอกมาเนี่ยมีอยู่ในรองเท้าคู่นี้เลย Kumpoo KH-E311 นอกจากจะสวยแล้ว ยังมีแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ 3 จุดช่วยรองรับอุ้งเท้าทำให้เหมือนมีสปริงช่วยกระโดด และที่สำคัญคู่นี้ใส่ตี 3 ชั่วโมงเต็มๆไม่เจ็บเข่าเลย เพราะมีพื้น EVA นุ่มๆ ช่วยซับแรงกระแทกแถมเนื้อ PU ของเขาเนี่ยมันดีมากๆทนต่อการเสียดสีได้ถึง 30,000 ครั้งก็ยังไม่แตกและยังคงสภาพเดิม และยังมี TPU ป้องกันการบิดงอ และป้องกันอันตรายจากข้อเท้าพลิก ดีไซน์สวยทำจาก PU แล้วก็ผ้า mesh และ Kumpoo เนี่ยเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นก็มั่นใจเรื่องคุณภาพของเขาได้เลย รุ่นนี้จะมี 2 สีใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่ที่โคตรคุ้มก็คือตอนนี้เขาลดราคาเหลือ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ราคาเนี้ยได้เทคโนโลยีและคาร์บอนไฟเบอร์ด้วย บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เชื่อผมนะครับ ถ้าใครเคยเจ็บทุกครั้งหลังตีแบดลองหารองเท้าดีๆใส่ รับรองฟอร์มการเล่นดีขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ